สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมาวดีพี่ปลา จะมารีวิวงานเนาะโอเค ลูกค้าอันนี้ รุ่นนี้ปกติแปดร้อยห้าสิบนะทีนี้พี่ปลาลดนะอันนี้งานแบบสวยมากนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท แปดร้อยห้าสิบบาทไม่ขายค่ะ ขาย หกร้อยห้าสิบบาท นะคะอันนี้ขั้นขั้นโชมารีนอันนี้ไม่ขั้นแล้วแต่นะคะข้อมือก็ประมาณสิบหกนะลูกค้าสิบหก สิบหกนะคะข้อมือสิบห้า สิบหกนะคะสวยมากคู่นี้นะ ได้มาสองเส้นนะจ๊ะได้มาสองเส้นงานสวยมาก แล้วก็ ลาพิสลาซูรี่ อันนี้ยี่สิบมิลนะแปดร้อยห้าสิบ อันนี้ยี่สิบมิลนะคะ ยี่สิบมิลนะคะอันนี้ยี่สิบมิลนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเม็ดบอลเริ่มเทิมเลยมีพลังเยอะนะคะลาพิสลาซูรี่นำพาไปหาทรัพย์เรียกทรัพย์เก็บเงินอยู่โลกใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในแร่ของลาพิสก็จะมีพวกแคลไซต์ เอ่อพวกอะไรนะที่หิน อ่าใส่แล้วไม่ขี้ไม่ไม่ขี้ลืมอ่ะอ่า เอ่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วก็มีไพไรต์นะคะมีไพไรต์ จำไม่ได้แล้วอ่ะอืมโอเคนะคะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะยี่สิบมิลนะคะยี่สิบมิลนะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบบาท นะคะ ยี่สิบมิลแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนสิบสี่มิลหกร้อยห้าสิบนะคะหกร้อยห้าสิบต่อไปหินอาเกตดวงตาเทพนะคะอาเกตดวงตาเทพเป็นดวงตานะลูกค้าก็เรียกดวงตาเทพหรือดวงตาสวรรค์นะคะอาเกตดวงตาเทพดวงตาสวรรค์รุ่นนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้านะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะข้อมือลูกค้า request ได้เลยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ ลูกค้า request ได้มาเลย request มาเลย อ่ะต่อไปโกเมนนะคะโกเมน โกเมนรุ่นนี้สิบหกมิลนะลูกค้านะโกเมนสิบหกมิลแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ โกเมนสิบหกมิลแปดร้อยห้าสิบบาท อ่ะโกเมนสิบหกมิลนะอันนี้โกเมนนะลูกค้าโกเมนนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท สิบหกมิลนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทโกเมนค่ะมีสองเส้นนะ โกเมน สิบหกมิลนะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะมีสองเส้นนะคะมีแค่สองเส้นนะคะสิบหกมิลแปดร้อยห้าสิบบาท นะคะ โกเมนสิบหกมิลแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็เป็นอาเกตเม็ดมะยมนิยมชมชอบนะคะรุ่นนี้ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เรดอาเกตเม็ดมะยมนะสวยนะอ่ะ นี่นะคะหกร้อยห้าสิบบาท นะคะมาลาไคลูกค้ามาลาไคสวยมาก มาลาไคแปดร้อยห้าสิบบาทสิบเอ็ดมิลนะคะอ่ะ ไม้เขียวพันสองห้าสิบนะคะ รวมหินพวกนี้รวมหินอันนี้สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมมันมันเหลือสามร้อยห้าสิบมั้งอ่ะ ให้สามร้อยห้าสิบนะคะรวมหินอันนี้อันนี้พันสองห้าสิบนะคะ มีอะไรอีกไหม แล้วก็มีหินไหมทอง สี่พันห้าร้อย ลดเหลือ สามพันห้าร้อย สิบเอ็ด มิลเนี่ย ใส่อย่างนี้สวย ก็บอกใส่ด้วยกันแล้วจะค้าขายดีนะลูกค้านะ ใส่ด้วยกันแล้วก็จะค้าขายดีเนี่ย สามเส้นเนี่ย ใส่ด้วยกันแล้วก็บอกว่าจะค้าขายดีนะคะ หกร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อยนะ จาก สี่พันห้าร้อย นะ เหลือ สามพันห้าร้อย นะคะ เอ่อ รวมหิน รวมหิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมหิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท เอาลดให้ สามร้อยห้าสิบ เส้นนี้ ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เพราะอะไรมีทัวมาลินตั้ง สี่ เม็ดนะ ห้า เม็ดเนี่ย นี่ สามร้อยห้าสิบ พอ ลด รุ่นนี้อ่ะ หกร้อยห้าสิบ นะคะ รวมหินเหมือนกันเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ รวมหินนะลูกค้า อ่ะ รุ่นนี้ลดไม่ได้ รุ่นนี้ หกร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีอันนี้ พันสองร้อยห้าสิบ นะคะ พันสองร้อยห้าสิบ แถม แถมอะไรดี อ่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ พันสองร้อยห้าสิบ นะคะ แถม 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 หยกแดง ลูกค้านั่นมานะ อ่ะ อันนี้ หกร้อยห้าสิบ นะคะ อัมพันนะคะ อัมพันทะเลบอลติก อันนี้จะรับเป็นสร้อยก็ได้นะ สร้อยพันสองร้อยห้าสิบนะคะ สร้อยพันสองร้อยห้าสิบนะคะ ความยาวน่าจะสิบแปดนะคะ สิบแปด เอ่อ อันนี้เส้นละ เป็นยางยืดก็ได้ลูกค้าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ เส้นละหกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้สวยมาก ซิตรินค่ะ สองพันห้าร้อยค่ะ ซิตริน สองพันห้าร้อย พี่ปาแถมแหวนซิตรินให้วงหนึ่ง ใครซื้อวงนี้ สองพันห้าร้อย อ่ะ แถมแหวนซิตรินให้วงหนึ่ง อ่ะ เส้นนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ แถมแหวนได้วงหนึ่ง แหวนวงหนึ่ง หกร้อยห้าสิบ นะคะ ซิตรินค่ะ สองพันห้าร้อย แถมแหวนวงหนึ่ง แหวนวงห้าห้านะ อืม แหวนหน้าห้า อืม อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้า สองพันห้าร้อย ใส่สวยมากคู่เนี่ย อืม อันนี้เกรด เกรดพรีเมียมนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ สิบสี่ มิล สี่พันห้าร้อย เหลือ สามพันห้าร้อย นะคะ อ่า อันนี้รวมหินนะคะ สวย สองร้อยห้าสิบบาท รวมหินสวยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถูกหวยอะลูกค้า สามร้อยห้าสิบ ถูกหวย สามร้อยห้าสิบ เออ อันนี้ถูกนะลูกค้า ชารอย อันนี้ปกติขาย แปดร้อยห้าสิบ เหลือ หกร้อยห้าสิบ ไซส์ประมาณ สิบเอ็ด มิลนะ ชารอย ลาพิส สิบสี่ มิลค่ะ หกร้อยห้าสิบ สิบหก มิลก็ หกร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า อันนี้ พัน พันสองร้อยห้าสิบนะ เขาเรียกว่า อ่า รูเล็ตอาเกตนะ ปกติเส้นนี้อยู่ที่หลายบาทนะ ทีนี้ลดเหลือ พันสองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีหินมุกนะคะ มุกนี้สามร้อยห้าสิบแล้วก็แถม แถมให้หนึ่งเส้นอย่างเงี้ยนะคะสามร้อยห้าสิบนะคู่นี้นะสามร้อยห้าสิบนี่ลดให้ปกติเส้นนี้สองร้อยห้าสิบนะเอามาจับแถมให้นะ เออ อ๋ออันนี้เป็นไพไรนะลูกค้าหกร้อยห้าสิบบาทหนักมาก เป็นไพไรนะ ไพไรหนักมากเลยอันนี้หกร้อยห้าสิบบาทประมาณสิบหกเออสิบห้ามิลนะ สิบห้ามิลนะ อ่ะอันนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ สิบมิลค่ะมุกมุกแท้มุกแท้สิบมิล อ่ะ ไปแบบเร่งด่วนนะคะ รุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะลงยานะคะลงยา แล้วก็รุ่นนี้ รวมพลอยนะคะแปดร้อยห้าสิบหางช้างแอฟริกาหางช้างแท้นะลูกค้านะ ของแท้ของแท้ ของแท้ไม่จกตานะ ไม่จกตามีหางขาวหางดำค่ะเลือกได้ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทนะช่วยซื้อหน่อยนะ <laughs> ช่วยซื้อหน่อยนะจะได้ลงงานสวยๆให้ถ้าไม่ช่วยซื้อไม่ได้ลงงานนะไม่นะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ใช้ตะขออย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะหยกน้ำผึ้งแล้วก็เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบอ่ะแถมให้เส้นหนึ่งอ่ะแปดร้อยห้าสิบนะคู่นี้แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ พี่บ่าวหยกไว้ไหนเนาะ ลืมละ สามร้อยห้าสิบสวยจังเนี่ยสามร้อยห้าสิบอืมสามร้อยห้าสิบ โอเคถ้าใครสนใจงาน ดวงตาเทพดวงตาสวรรค์นะสี่ร้อยห้าสิบบาทฟรีส่งนะงานฟรีส่งนะ ฟรีส่ง โอเค ขอบคุณลูกค้ามากรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบแล้วค่ะสามร้อยห้าสิบแต่ถ้าใครซื้อสองพันห้าแถมไม่ได้เนี่ย อ่ะสองพันห้า สวยมาก เกรด เอ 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 นะลูกค้านะอ่า เกรด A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  อันนี้พันแปดห้าสิบนะลูกค้าพันแปดห้าสิบสวย อันนี้สองพันห้าเหลือพันสี่ห้าสิบอันนี้ประมาณสิบหกมิลนะ อ่านี่พันแปดห้าสิบนะคะสองพันห้าเหลือพันแปดห้าสิบ งานสวยค่ะใส่ด้วยกันสวย โอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ